สวัสดีครับ ผมมาเบิ่งอีกอาชีพหนึ่งครับของเกษตรกรนะครับเนาะ ก็คือพื้นที่ตรงนี้นะครับ มันเป็นสวนยางเก่าครับ ก็คือตัดต้นยางออกแล้วมาปลูก eucalybtus นะครับ ก็คือเหตุผลที่เปลี่ยนมาปลูก eucalybtus ก็คือเนื้อที่มันหน่อยๆครับ ตรงนี้ครับ มันบ่หลาย เนื้อที่แค่ 3 ไร่กว่านะครับเนาะ เฮามียางก็ขายได้บ่หลายครับ งวดหนึ่งก็ได้ 2,000 3,000 ปันกันกับคนกรีดคนละครึ่งก็ได้ทีละ 1,000 กว่าบาทนะครับเนาะ ผมก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนตัดต้นยางออก มาใส่ต้นยูคาแทนครับ นี่ครับ ยูคาเพิ่งปลูกได้ 3 เดือนเศษๆนะครับ นี่ครับ ก็สูง ความสูงก็ประมาณ 2 เมตรนะครับเนาะ แต่ต้นที่สูงก็คักอะเกือบ 3 เมตรนะครับเนาะ นี่ครับ ตอนนี้หญ้าฮกขนาด มื้อนี้ก็ได้จ้างแขกครับ แขกมาตัดหญ้าให้ นี่ครับ ตัดหญ้าให้แล้ว บัดแล้ว ผมก็คิดว่าให้มันเบิดฝน เบิดฝนคักแน่แล้ว ดินมันแห้งๆกว่านี้จักหน่อยครับ ก็จะให้รถเขามาไถครับ ไถสาดกบเข้าเหง้ามันครับ ไถสาดกบโคนครับ นี่ครับ หลังจากที่เปลี่ยนมาปลูกยูคานี่ ก็น่าสนใจดีนะครับเนาะ นี่ครับ ยูคาชุดนี้เป็นชุดที่ 3 แล้ว ล็อกที่ 3 ที่ผมปลูกนะครับเนาะ นี่ครับ ตรงนี้ยังบ่ทันตัดเลย นี่ครับ เต็มไปเบิด มันจะมีต้นกระถินเทพาต้นหนึ่งที่นี่ตัดต้นมันลงมา ลูกเม็ดมันหล่นลงครับ ออกเต็มไปเบิดเลยนี่ครับ เม็ดกระถินเทพา นี่ครับ โอ้ สู้กันกับยูคาเลยเนาะครับเนาะ นี่ยูคาก็กำลังเกิด พันธุ์ SC2 ครับ เป็นยูคาสยามครับ ยอดแดง SC2 ถือว่าโอเคเลยนะครับ นี่ครับ ถ้ามันเป็นคือเขาเว้าว่ายูคานี่มันจะเจริญเติบโตได้ดีในหน้าแล้ง ก็คงจะสูงกว่านี้ ลำก็คงจะใหญ่กว่านี้นะครับเนาะ เพราะว่าตอนนี้ลำก็ นี่ครับ ขนาดเท่าโป้มือนะครับเนาะ นี่ครับ เอาครับ โอกาสหน้า ตัดแล้ว ให้เพิ่นตัดแล้วซะก่อน ผมก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะนะครับเนาะ สวัสดีครับ